สวัสดีครับ ในช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีภาพปกนิตยสารเทเลบิคุงฉบับใหม่ ซึ่งก็เผยให้เราได้เห็นถึงร่างอัปเกรดแรกของ KAMEN RIDER GEATS และ KAMEN RIDER TYCOON นอกจากนี้ก็ยังมี Kamen Rider คนใหม่อีกด้วย ตอนแรกผมคิดว่าจะเก็บไว้พูดรวดเดียวในข่าวสารประจำเดือน แต่คิดว่าหลายๆคนก็คงอยากจะพูดคุยกันก่อน และกว่าข้อมูลจะออกมาเต็มๆ ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันเสาร์เลยด้วย ก็เอาเป็นว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนข้อมูลเต็มๆจะมาละกันนะครับ แล้วก็มาพูดถึงคนที่เด่นที่สุดในหน้าปกนี้ก็คือ KAMEN RIDER GEATS กับร่างอัปเกรดที่ใช้ชื่อว่า Command Form Cannon Mode จากหน้าตาก็จะเห็นได้ว่าส่วนหน้ากากจะเปลี่ยนไปเป็นลักษณะเหมือนกับแว่นแทน เรียกได้ว่าดูมีความเป็นหุ่นยนต์มากยิ่งขึ้น แล้วจากชื่อก็แน่นอนว่าร่างนี้ก็คงจะใช้อาวุธปืนเป็นหลัก และร่างที่2 GEATS Command Form Jet Mode จากชื่อก็บอกกันเลยนะครับว่าร่างนี้น่าจะบินกันได้แน่ๆ ในส่วนของหน้าตา ถ้าดูจากแว่นก็เหมือนจะเป็นการพลิกกลับด้านของร่าง Cannon Mode วิธีการใช้ร่างนี้ก็น่าจะเป็นการ Revolve On แน่นอน และในช่วงหน้าอกก็จะมีเกราะที่มีธีมเป็นสีส้ม ต่างจาก Cannon Mode ที่จะเป็นสีฟ้า ในส่วนของพระรองก็ได้ร่างอัปเกรดเหมือนกัน ในชื่อว่า KAMEN RIDER TYCOON Raging Form สลับชื่อ บางที่ก็บอกว่าจะเป็น Racing แต่จากแหล่งข่าวที่ผมได้มา ค่อนข้างยืนยันว่าเป็น Raging นะครับ ความน่าสนใจของไทคูนก็คือ สีหมวกจะเปลี่ยนสีไปเลย จากเดิมเป็นสีเขียว กลายมาเป็นโทนฟ้าฟ้าเงินเงินหน่อย และส่วน body ก็จะเป็นร่าง Entry Form ด้วย และอาวุธในมือของเขาก็คือ ดาบ Raging Sword ทีนี้ผมก็คิดว่าไทคูนเองก็น่าจะมีร่าง Cannon Mode แล้วก็ Jet Mode เหมือนกัน แต่ถ้าอ้างอิงจากของเล่น ตัวดาบ Raging Sword ก็สามารถติดตั้ง buckle ได้ ผมคิดว่าพอใช้ท่าไม้ตายก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ และในหน้าปกก็ยังมีภาพของคาเมเดอร์ปริศนาที่มีชื่อว่าแคลร์หรือเคลอาผมคิดว่าน่าจะเป็นไรเดอร์ที่มีบทบาทในภาคหนังโรง ยังไงในวันสองวันนี้ เดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นข้อมูลเพิ่มเติมกัน แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับร่างอัปเกรดแรกของ KAMEN RIDER GEATS และไทคูนเป็นตามที่คาดเดากันไว้หรือเปล่า ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ